ทำไม
โอ้ย อย่าปิด กลัวผี กลัวผีหลอก เอ้ย โอ้ย น้องพีช น้องพีช มาหายายหน่อย กลัวผีหลอก โอ๊ย
เส้นเล็กบอก
ฮะ ผีหลอก
ไม่กลัวแล้ว
พี่พลอย น้องพลอย น้องพลอยไปเปิดหน่อย กลัวผีหลอก มันมืด มันมืดค่ะ โอ้ย เปิดออกหน่อย เปิดหน่อยค่ะ เปิดออกเลยค่ะ เปิดออกกว้างๆ ค่ะ เปิดออกไป อุ้ย ผีออกมา ผีออกมา ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อุ้ย กลัว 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 โอ้ย
พลอยปิดเลย
พลอยปิดได้เหรอ
มากเลย
โอ้ เก่งมากเลย <laughs> เก่งมากเลย มาแล้ว ตก
เหรอ มาฉีดยาก่อน
เออ หมอฉีดยาก่อน
กด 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 กด
ฮัลโหล โทรมาเหรอคะ บอกก่อน โทรมาเป็นอะไรคะ ไม่สบายเป็นอะไรคะ
คุณหมอ
โอ้ย คุณหมอ โอ้ย คุณหมอ คุณหมอมานอนงามใส่กล้องแท้ คุณหมอ คุณหมอก็ได้
เอา หนูจะกินเหรอ ไปเอาขวดมา เดี๋ยวลุงทำให้เร็ว เอาขวดมานะคะ
คนนั้นกิน คนนั้นกินไปแล้วน่ะ
มากัดอีหยังคันนี้
กัดเล่นเฉยๆ เล่นเฉย
ๆ กัดเล่นไม่กินใช่ไหมคะ
กัดเล่นค่ะ
เอามาตั้งไว้นะคะ
ไม่ได้ไม่มาก่อน
<laughs> บอกโทรศัพท์
ฮัลโหล น้องเพชรเหรอ น้องพลอยเหรอ
พลอยจ้า
พลอย ไม่เป็นวันมาก่อน
ก๋วยเตี๋ยวมาส่งน้องพลอยหน่อยนะคะ
โทรหาย่าสิ ย่าแตน ย่าแตนจ๋า
มาลูกก็บ่เป็นจ้า
ส่งพิซซ่า
โอ๊ย ไปกินพิซซ่าอะไรแต่เช้าแต่เชียวแท้
ผู้หนึ่งสั่งพิซซ่า
KFC ไหมคะ
ว่าพิซซ่า
โอ้ โทรศัพท์คือดัง แม่นี่
อัดไหน
ดังหัก
แม่ แม่ อัดนั่นอีกนะ รูปไหม
โอ้ย โทรศัพท์หนักมากเลย เห็นไหมเนี่ย ยายบอกแล้ว เจ็บไหมลูก
ใครเอาให้ฉันดู
เป่าให้นะคะ หายเลย โอ้ หายเลย เป่า หายเลย
ใครจะกินพิซซ่า ลุงจะไปเซ็นทรัล ลุงไปแค่ 20 นาที
โอ้ เอฟเชีย
ไปไหมคะ ลุงไป
หัวดำปึ๊กเลย
หัวดำปึ๊กเลย
นี่เป็นทอมมี่มาแล้ว
น้อง 2 ขวบ
จะเอาถ้วยไหนนะ
เออ เอาถ้วยใหญ่ๆ เลยนะ
นี่ไง
น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครใส่ชุดแม่แตนมา
ยายแตนนี่แหละใส่อ่ะ สวยไหม
ติดต่อก่อนนะ
ไปถามบี บี กางเกงลุงวิทย์อยู่ไหน ไปถามบีเลย เอากางเกงมา
อ๋อ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวลุงวิทย์สั่งมาแล้วนะ มันโทรมาเหรอ โทรมาเหรอ หนูกำลังพูดค่ะ กำลังเก่ง ยายก็ต้องพูดตอนนี้แหละค่ะ ตอนนี้ตอนที่เขากำลังแบบ เนี่ย พาเขาพูดตลอดเลย เขาจะได้เก่ง เออ เล่นโทรศัพท์คนละเครื่องแล้ว ดู ดู ดู
โอ้ย ภาษาใหญ่เนาะบัดนี้เนาะ
อย่าให้มันหล่นใส่จมูกอีกนะ มันยิ่งหักอยู่
ใครจมูกหัก
ขายกข้างเดียวกันเนี่ย มึงจะเอาเบิ้งแล้วนั่น นั่น ยกขาข้างเดียวกัน นี่ นี่เขาจะทำอย่างเงี้ย เขาจะทำกันเหมือนเหมือนกันตลอดเลย แบบสองคนเนี่ย
อย่าตีแรง ตีแบบนี้ให้นอน เอานอน เอานอน นอน นอน เออ นอน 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 ไม่นอน เพิร์ดเต็มยัง
เยอะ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 
เพิร์ดใครเต็มคะ
ห่วย เอา
เอา ใครจะไปงานกับลุงคืนนี้ ไปไหมคะ ชัยภูมินะคะ
เขายกขาเหมือนกันเห็นไหม